สวัสดีครับ ก็วันนี้มาแปลกหน่อยอยู่กับเกม Final Blade นะครับ คือเพิ่งทำคลิปเกมนี้มาคลิปแรกเลย แต่ว่าจริงๆก็แอบเล่นมาได้สักพักแล้วครับ ตัวเกมนี้แบบสนุกใช้ได้เลยนะครับ เล่นแล้วก็ติดเหมือนกัน ก็เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มการเจขออนุญาตเปิดตัว trailer เกมสั้นๆก่อนละกันครับ เผื่อสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้จักเกมนี้
스카이피플.
ก็ตามที่เห็นนะครับ ตัวเกมจะเป็นแนว Collectible RPG อารมณ์ประมาณเก็บสะสมตัวละคร อัปเกรดตัวละครแล้วมา fight กันครับ ซึ่งส่วนตัวเจค่อนข้างชอบ artwork ของเกมนี้นะครับ มันดูแบบมีเอกลักษณ์ดีแล้วแอนิเมชันตอนสู้เนี่ยครับก็ดูลื่นดี ส่วนเรื่องระบบเกมเจอาจจะยังไม่ค่อยรู้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งลองเล่นได้ไม่นาน แต่เพื่อนๆที่เล่นมาสักพักเนี่ยครับก็บอกมันดีใช้ได้เลย เพราะว่าแบบมีอะไรทำเยอะแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำกับเกมอื่น แถมสายฟรียังอยู่ได้ด้วยครับเพราะว่าเพชรหาง่าย คือจริงๆเกมนี้มันเคยติดอันดับ top ๆที่ไต้หวันกับเกาหลีด้วยนะครับน่าจะการันตีได้ระดับหนึ่งแหละว่าตัวเกมมันดีใช้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายเนื้อเรื่องนะครับ เห็นเขาบอกว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันก็แต่งมาดีเหมือนกัน คือแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุเป็นผลกันเงี้ยครับ ไม่ได้แค่มาต่อๆกันให้มันเป็นเกม โอเคก็เกริ่นมาซะยืดยาวเลยเดี๋ยวเราไปดูมโนรากันดีกว่าครับ มโนรานะครับเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา คือมันจะมีหลักๆเข้ามาใหม่ 2 ตัวครับมโนรากับคิตตัน อย่างมโนราเนี่ยเขาจะออกแบบชุดมาแบบไทยๆหน่อยครับเอาใจคนไทยชุดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนคิตตันมันจะออกแนวเวียดนามครับ ก็คือเซิร์ฟเราเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเอเชียครับ ก็เลยมีหลายชาติหน่อย ซึ่งแน่นอนว่าเจก็ซื้อเจ้ามโนราไปครับ เพราะว่าอย่างว่าแหละเป็นตัวละครไทยด้วย เก่งกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเราเท่ไว้ก่อนเนาะ โดยตัวมโนรานะครับมันจะเป็นสาย assassin ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นตัวทำ damage นั่นแหละ น่าจะถูกใจหลายๆคนใช่ไหมครับ พลังเริ่มต้นก็ประมาณ 13,500 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะในหมู่ 6 ดาวด้วยกัน จัดว่าเป็นแบบตัว top ๆตัวหนึ่งได้เลยส่วนเรื่องสกิลนะครับเดี๋ยวดูแบบเต็มๆละกัน สกิลแรกนะครับสกิลเรียกใช้นี่จะเป็นสกิลโจมตีที่ทำให้ศัตรูติดเลือดออกด้วย แล้วก็มีโอกาสติด stun ด้วย หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถัดมาสกิลที่2สกิลโทสะอันนี้เป็นสกิลโจมตีหมู่เหมือนกันครับ ตัวที่โดนเข้าไปเนี่ยเสียอัตราการหลบหลีกด้วย แล้วก็ล้มด้วย ถัดมาสกิลที่3นะครับสกิลโจมตีแบบติดตัว อันนี้ตัวที่โดนเข้าไปเนี่ยจะเสียพลังป้องกันแล้วก็อัตราการฟื้นฟูเลือดครับ อันนี้จะเป็นสกิลเป้าเดี่ยวแล้วนะครับ โดยที่ตัวเราเนี่ยก็จะได้เพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาด้วย 40% ถัดมาสกิลติดตัวอีกสกิลนะครับเป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวอีกเหมือนกัน ก็คือตัวที่โดนเนี่ยคราวนี้จะล้มแล้วครับ ส่วนตัวเราเองก็ได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมา ก็คือสกิลติดตัวนี่มีตัวนึงเพิ่มพลังโจมตีอีกตัวนึงเพิ่มพลังป้องกัน ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนสกิลผู้นำจะเป็นเพิ่มอัตรา critical ทั้งทีมครับ คือโดยรวมๆตัวนี้จะเป็นสายแอดที่มีสกิล CC ค่อนข้างเยอะครับ แบบมี stun มีล้ม ยังไงก็เหมาะกับการสู้กับผู้เล่นด้วยกันแน่ๆครับ ยิ่งถ้าเกิดทีมใครมีพวกตัวทำ damage เยอะอยู่แล้วเนี่ย ใส่ตัวนี้เข้าไปเพิ่มเรื่องของการแจกสถานะผิดปกติก็จะแจ่มมากครับ แล้วก็ตัวมโนรามันสามารถจุติเป็นตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ คือเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับ เวลาที่เราจะจุติตัวละครเนี่ย บางตัวมันจะได้เป็นร่างเดิมแต่ว่าเป็นขั้นอัปเกรดขึ้นไป กับอีกบางตัวจะกลายเป็นฮีโร่ตัวอื่นไปเลยครับ ตัวที่จุติเป็นตัวเองได้เนี่ยเขาจะเรียกว่าตัว Origin ครับ แล้วก็ส่วนมากจะถือว่าค่อนข้างเก่ง แล้วพอจุตินะครับ นอกจาก status ที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเรายังได้สกิลใหม่มาด้วยครับ เป็นตัวนี้นะครับทักษะเฉพาะ ซึ่งถ้าอย่างของมโนราเนี่ยครับมันจะเพิ่ม damage ตัวเองในสงครามยึดครองเพิ่มขึ้น 50% ไอตัวสงครามยึดครองเนี่ยครับก็ถือเป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดใครได้มโนรามาก่อนเนี่ยได้เปรียบมากๆเลยนะครับสำหรับโหมดใหม่ แล้วก็เวลาจุติตัวละครในเกมเนี่ยครับดาวมันจะเปลี่ยนเป็นสีออกชมพูชมพู หรือที่เขาเรียกกันว่าดาวม่วงนะครับ อย่างของไทยตอนนี้มันจะมีแค่ดาวม่วงดวงเดียว แต่ว่าถ้าอย่างเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าไต้หวันเนี่ยครับมันจะมีดาวม่วง2ดวงแล้ว โดยตัวที่จะทำ2ดาวม่วงได้เนี่ยมันจะต้องเป็นตัว top ๆครับ ซึ่งเจเดาว่าพอระบบนี้เข้าไทยเนี่ยมโนราก็น่าจะทำ2ดาวม่วงได้เหมือนกันครับ ยังไงตัวนี้คิดว่าเราสามารถปั้นได้ยาวๆแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการหามโนราแล้วก็การอัปเกรดมโนรากันต่อนะครับ สำหรับวิธีการหามโนรานะครับ วิธีแรกที่ง่ายสุดเลยก็คือซื้อแพ็กเกจครับ อันนี้มันจะเป็นแพ็คราคา 950 บาทที่ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็คือการันตีได้ตัวมโนรามาเลย แล้วก็มีแถมพวกเพชรนิดๆหน่อยๆด้วย โดยนี้ถ้าเกิดใครจะซื้อก็ต้องดูเวลาดีๆนะครับ มันมีจำกัดเวลาในการซื้อด้วย เหมือนอารมณ์เป็นแพ็ค limited เนี่ยครับ แล้วก็ซื้อได้แค่1ครั้งต่อ ID นะครับ อันนี้เจ๊ก็ถ่ายไว้ตอนก่อนซื้อนี่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครกดซื้อไปแล้วมันจะซื้ออีกไม่ได้นะครับ ถัดมาอีกวิธีหนึ่งนะครับในการหาเจ้ามโนรา อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับ แถมยังฟรีด้วย ก็คือจะเป็นการเล่นกิจกรรม drop นะครับ กิจกรรม drop อันนี้มันจะมีถึงวันที่ 7 พฤษภา วิธีการเล่นก็ง่ายมากครับ แค่เราฟาร์มปกติเนี่ย มันจะมีโอกาส drop ไอตัวรูปปั้นช้างทองที่เจโชว์อยู่บนจอครับ คือพอเราฟาร์มไปเรื่อยๆได้รูปปั้นมาครบก็เอามาแลกมโนราได้เลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราจะจุติมโนรานะครับ มันจะต้องใช้มโนรา2ตัว ดังนั้นถ้าเกิดใครจะใช้ยาวๆเนี่ยก็แนะนำว่าซื้อไว้ตัวหนึ่งแล้วก็แลกอีกตัวหนึ่งก็จะได้เป็น2ตัวพอดีครับ ถัดมานะครับสำหรับการอัปเกรดตัวละครมโนรา คือเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเพชรฟรีหาค่อนข้างง่ายครับ แบบเราบอดๆอยู่แล้วเอาของมาย่อยเงี้ยครับก็ได้เพชรฟรีมาแล้ว ดังนั้นวิธีการอัปเกรดตัวละครที่ง่ายที่สุดก็คือเพชรมาสุ่มกาชาตัวละครครับ หมายถึงว่าเกมนี้มันจะเป็นแบบสไตล์ค่อยๆรวมตัวละครใช่ไหมครับ แบบเอาตัว4ดาวมาผสมกับตัว4ดาวก็จะได้เป็น5ดาว 5ดาวผสม5ดาวก็ได้เป็น6ดาว ดังนั้นถ้าเกิดเรามีวัตถุดิบดาวเยอะๆจำนวนมากๆเนี่ยครับก็จะยิ่งง่าย โดยอย่างตัวกาชานะครับล่าสุดเขาก็อัปเดตมาค่อนข้างเอาใจผู้เล่น คือเนี่ยครับถ้าเกิดเราสุ่มทีละ10ตัวครบ10รอบนะครับเราจะได้การันตี6ดาว1ตัวคือถ้าเกิดใครเล่นช่วงแรกๆเนี่ยครับจะรู้ว่าตัว6ดาวเนี่ยหายากมากแต่ว่ารอบนี้ก็คือมันการันตีให้เลยแล้วก็อย่างตอนนี้มันจะเป็นอีเวนต์ rate up พิเศษของตัวเหมิงเซียวกับฟาซ่าด้วยนะครับฟาซ่านี่เจไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าเห็นเขาบอกเหมิงเซียวมันจะค่อนข้างเก่งใช่ไหมครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็มาลองเปิดช่วงนี้ดูก็ได้อย่างอันนี้ของเจก็เป็น8/10แล้วครับเดี๋ยวเจเปิดให้ครบ10/10แล้วกันเอา6ดาว จัดไปนะครับ เฮ้ยได้ตัวแดงแบบไม่ต้องการันตีด้วยอ่ะอันนี้ถือว่าดวงดีนะครับเนี่ยปกติ6ดาวไม่ออกบ่อยๆ โคลอสซัสตัวนี้เจมีแล้วครับแต่ว่าไม่เป็นไรยังเอามาเป็นวัตถุดิบได้คือได้6ดาวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ถัดมาอันนี้การันตีนะครับปึ๊บเข้าให้ ขอแบบตัวไม่ซ้ำละกันตัวไหนก็ได้ ปึ๊บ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 6ดาวการันตี เอ้ยก็ได้ฟาซ่าแล้วครับตาม rate เลยตะกี้เพราะว่าตะกี้มันบอกเหมืองเซียวกับฟาซ่าโอกาสเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ถือว่าโอเคอยู่นะได้ตรง rate แล้วก็จริงๆช่วงนี้ใครสุ่มไปตัวขุนพลบ่อยๆนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับมันมีตัวกิจกรรมแถมไอเทมตามรอบที่เราสุ่มขุนพลด้วยครับก็คือจะมีแจกตัวเพชรกับตัวแต้ม FB อย่างแต้ม FB เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีครับเอาไปแลกชุดแฟชั่นก็ได้หรือว่าไปแลกฮีโร่แบบเลือกตัวก็ได้ แล้วก็จริงๆช่วงนี้นะครับมันมีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นด้วยครับคือแจกหนักมากอย่างวันที่5เนี่ยครับได้ตั๋วสุ่มฮีโร่10ตัวหรือว่าอย่างวันที่7ก็ได้เพชรมา 3,000 ด้วยยังไงตรงนี้ถ้าเกิดใครมาเล่นก็อย่าลืมมาเช็คชื่อกันนะครับอย่างของเจเนี่ยก็ถือว่าลืมเช็คชื่อไปหลายวันเหมือนกันครับต้องมาค่อยๆเก็บไป แล้วก็สุดท้ายนะครับที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือเวลาเราจะจุติตัวละครเนี่ยนอกจากฮีโร่ที่มันกำหนดให้เราใช้แล้วเรายังจะต้องใช้ตัวนี้ด้วยครับผลึกจิ้งจอกพันปี โดยมันจะสามารถหาได้จาก4ที่นะครับก็คือจะมีสงครามอสูรเนื้อเรื่องสำรวจแล้วก็ร้านค้าโดยที่หลักๆเราก็จะหาจากตัวสงครามอสูรเนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดู กดออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ dungeon แล้วก็ตัวนี้นะครับสงครามอสูร มันจะมีทั้งสงครามอสูรที่แบบเป็นของเราเองกับเป็นอสูรของเพื่อนอันนี้เราก็เลือกลงได้ตามใจชอบเลยครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีรางวัลอยู่2แบบครับก็คือจะเป็นรางวัลเข้าร่วมกับรางวัลที่เคลียร์สำเร็จคือถ้าแบบสู้ไม่ไหวอย่างน้อยๆก็มาเข้าร่วมแล้วกันครับยังได้ไอเทมเหมือนกันเนี่ยครับจะมีแบบผลึกหินปลุกพลังกล่องวัตถุดิบปลุกพลังหินวิญญาณอสูรแล้วก็ฟันจิ้งจอกพันปีฟันจิ้งจอกพันปีก็คือเอาไปแลกน้ำเต้าตะกี้นี่แหละครับก็เดี๋ยวเจลองลงให้ดูสักรอบนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับสู้กับจิ้งจอกยักษ์ อย่างตอนเล่นเนี่ยครับถ้าเกิดสมมติเรากดมือนะครับเราสามารถกดขึ้นๆลงๆเพื่อหลบ skill บอสได้ด้วย เนี่ยครับมันก็จะยิ่งสู้ได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างนี้มันก็จะมี skill ไฟตรงพื้นอะไรประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวฮีโร่มโนรายังไงถ้าเกิดใครมีเทคนิคเพิ่มเติมก็สามารถแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม